สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ ก็จะ raid guild ให้ได้ดูกันนะฮะ กิลของผมสร้างเองนะครับ สร้างเองตีเองไม่มีใครช่วยตีเลยนะฮะ คือเล่นเนี่ย ไม่มีใครช่วยตีเลยนะฮะ ไอ้เพื่อนๆที่มันอยู่ในกลุ่มแม่งมันก็ไม่ช่วยตีเลยนะฮะ ไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ เดี๋ยวนี่นะฮะ นี่ ประมาณนี้นี่ ไม่ นี่อยู่ในนี้ฮะ เจ้าโพไซดอน ของเรานะฮะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่ง เพลงอะไร เพลงของผม ชอบฟังมากเลย นี่ฮะ หน้ากากหอยนางรม นะฮะ เพลง ชอบฟังมากเลยนะฮะ แป๊บนึงครับแป๊บนึง มาฮะ เลดกิวกันเลยนะฮะ มันจะตายไหมเนี่ยฮะ โอ้โห ติด skill นะฮะ โดนเรือดำน้ำเข้าไป โดนเรือดำน้ำเข้าไปนะฮะ โดนเรือดำน้ำเข้าไปนะฮะ มันโดนเรือดำน้ำเข้าไปนะฮะ
ตั้งแต่วันที่เราได้พบทุก
นี่มันต้องตายสิ
ทุกอย่าง
โอ้โห มันตายนะฮะ
อย่าให้ตกให้ลงไป อย่างในใจ
โดนเรือดำน้ำนะฮะ ไม่รอดนะฮะ
ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่ง
เฮ้ย ตายนะฮะ เอ๊ะ ตีคนเดียว
ภาพความหลังยัง
ตัวหนึ่งฮะ อีกตัวหนึ่ง เรือดำน้ำ เรือดำน้ำอานะฮะ ตีมันฮะ เจ้าตัวนี้ผมว่าเก่งกว่าเจ้าโพไซดอนเองนะฮะ ไม่ใช่เจ้าโพไซล่านะฮะ เหมือนว่ามันจะหลบ skill มันจะตีบ่อยกว่าโพไซล่าค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ทีมเราค่อนข้างจะตายเยอะนะฮะ ตัวมันก็เลย มันยังไม่ยืนนะฮะ มันยังไม่ยืนนานนะฮะ เกิดมาแป๊บๆตายนะฮะ แป๊บๆตาย ผมไม่น่าจะไม่ติดเลย เอ้ย ติดแล้วฮะ เฮ้ย ติด skill ตัวไหนเนี่ย เฮ้ย มันติดตัวไหนเนี่ย ติดตัวไหนเนี่ย ติดตัวไหนเนี่ย ติดตัวไหน เฮ้ย ตายดิ ตาย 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 ตายดิวะ เฮ้ย ชีวิตสุดท้าย โอ้โห มันจะตายผมไหมเนี่ย 8 5 4 5 4 3 เฮ้ย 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 มันตายนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะฮะ มันจะตาย โอ้โห เก็บคนเดียวอีกแล้วนะฮะ เก็บคนเดียวอีกแล้ว อันนี้ ฮะ ไม่มีใครตีอีกแล้ว เจ้าบูเบลของเรานะฮะ บูเบล บูเบลก็ถามว่าโหดไหม มันก็ เฮ้ย ใคร อ๋อ สวัสดีนะครับ คนที่เข้ามาดูนะฮะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เจ้าตัวนี้ โอ้ มันกระแทกแรงน่าดูเลยนะฮะ มันกระแทกแรงน่าดูเลยนะฮะ เฮ้ย มันจะตายไหมเนี่ย มันจะตายไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย ไม่ติดเลยเหรอ skill เนี่ย มันติดไมโครโฟนของ อ้าว ทำไมมันถึงตายล่ะฮะ สวัสดี ผมมีไลน์พี่อยู่ ช่วย add ไลน์มาหน่อยได้ไหมฮะ ทักไลน์มาเลยฮะ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นใครนะฮะ สวัสดีมอร์แกนครับ วันนี้ขออภัยด้วยไม่ได้ไปห้องสมุดนะฮะ วันนี้รีบกลับบ้านนะฮะ เดี๋ยวฮะ นี่เปิดกล่องให้ดูเลยนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ฮะ ไอมอร์แกนมึงอย่ามาผมก็มีฮะ มึงกับกูเป็นเพื่อนกันนะฮะ มึงอย่ามานะ เดอะสกายไฟซีเฮดนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะฮะ เปิดให้ดูเลยนะครับ ใคร โอ้ไม่ได้ฮะแหวนสายฟ้า สูตรในการเปิดกล่องเกียร์นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะฮะ ผมรอให้สายฟ้ามันขึ้นสักประมาณ 3-4 ครั้งนะฮะ พอเปิดแล้วมันก็ได้6ดาวบ้างนะฮะ บางครั้งมันก็ไม่ได้เลยนะฮะ เนี่ยฮะ อะไรเนี่ย อ้าว เพลงกูหยุดอีก นี่ฮะ มันจะเปิด โอ้ยเนาะ บ่ได้เลยนะฮะ Set fire to the rain นะฮะ หน้ากากทุเรียนนะครับ หมวกแม่มดนะฮะ เกียร์5ดาวชักจะเยอะเกินไปแล้วฮะ โอเคครับ เกมอะไรอ่าน โอ้ย ตกอังกฤษฮะ ภาษาอังกฤษได้เกรดเฉลี่ย2ฮะ ทุเรศชิบหายเลยนะฮะ แต่เรื่องเกมเซียนจริงเลยนะฮะ ให้มัน ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ มันไม่ให้ผมเลย โอ้ย ค้อนกะโหลก กระโปกหมานะฮะ เฮ้ย เปิดแล้วก็ได้ โอ้ เหรียญผู้พิทักษ์ โอ้โห ก็ยังดีที่มันไม่ให้ ยังดีที่มันไม่ให้นะฮะ อัตราการผลิต 7.3 ถ้าคูณ 6 เข้าไปก็ 40 กว่า 45 ประมาณ 43 นะฮะ ไม่ค่อยดีนะฮะ ไม่แนะนำไม่ใช้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดาบแห่งความมืดนะฮะ ดาบแห่งประวิตรนะฮะ ดาบแห่งประวิตรเพื่อนผมนะฮะ มันดำนะฮะ 48 คูณ 6 ก็เกือบ 300 นะฮะ แล้วมันก็ดีอยู่นะฮะ ถ้าเล่นอัดป้อมเนี่ยนะฮะ เหรียญนะฮะ ได้6ดาว2อันแล้วนะฮะ จาก โอ้ ผมอยากได้โล่สันติภาพนะฮะ โล่แห่งสันติภาพอ่ะ จะมีใครให้บ้างเนี่ย ขวานลมในตำนาน พี่รองที่มันบอก เดี๋ยว พี่รองที่มันบอกเพื่อน อะไรฟะ เดี๋ยวนะฮะ เปิด ไม่ได้เลยครับ หัวร้อน เข้า PVP แป๊บ โอ้ อยาก35ตำนานหนึ่ง เดี๋ยวเข้าเกียร์ให้ดูเลยนะฮะ อุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ที่ได้มานะฮะ เดี๋ยวที่ค่าอันนั้นได้40ไม่ดีฮะ เขาผิดก็ผิดฮะ49ไม่ดีฮะดาบอันนี้ ดาบแห่งความมืดนะฮะ ค่อนข้างจะดีนะฮะ เดี๋ยว หมวก39 30กดติดตามแล้วครับกดติดตามแล้วนะครับ64หมวก ปีก ไม่รีวิวเศรษฐีหรอครับ เศรษฐีผมไม่รีวิวนะครับผมเล่นไม่เก่งนะครับ ผมไม่รีวิวเบาในพานกากๆเหมือนช่องแถวนี้หรอกนะฮะ ปัญญาอ่อนฮะมันปัญญาอ่อน เนี่ยรองเท้าฟีนิกซ์เดี๋ยวนะฮะ มันเดี๋ยวรองเท้าฟีนิกซ์เฮ้ย อัพเต็ม ก็ต้องเลื่อนระดับเลยสิครับ เรามีตั้ง100 กว่าล้าน โอ้ยได้รองเท้าโอ้ยนอ รองเท้ามาโอ้มันใจดีมากเลยนะฮะ ไหนมีอะไรที่อัพเต็ม เข้าที่มันบอกว่าเพื่อน ตอนนี้พูดถึงเรื่องอะไรเดี๋ยวยังสับสนอยู่เลยฮะสมอง เฮ้ยหมูแมลงสายฟ้า เราก็เลื่อนมันไปเลยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ค้อนครับค้อนของความมืดเฮ้ย61เฮ้ย เฮ้ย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  ดิว เฮ้ยดีจังฮะ เฮ้ย ค้อนความมืดเฮ้ย เฮ้ยค้อนความมืดเฮ้ยดีใจดีใจแป๊บดีใจแป๊บนะฮะ เฮ้ยดีใจจน ดีใจจนอยากแก้แค้นเลยนะฮะมาฮะ คนไทยด้วยกันกูไม่เอาไว้นะฮะ คนไทยด้วยกันไม่เอาไว้นะฮะ คนไทยด้วยกันไม่เอาไว้นะฮะ ป้องกันเราแพ้หรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งฮะ ขอให้ได้ตีคืนฮะ เอาสะใจไว้ก่อนฮะเอาสะใจไว้ก่อน เอาสะใจไว้ก่อนฮะเอาสะใจไว้ก่อน เอาสะใจไว้ก่อน เอาสะใจไว้ก่อนฮะ เอาสะใจไว้ก่อนเอาสะใจไว้ก่อนฮะ เอาสะใจไว้ก่อนฮะ หน้ากากซาลาเปาหรือเปล่าเนี่ยฮะเพลงเนี่ย โอ้เพลงหยุดนะฮะเพลงหยุดสต็อปแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมดันอย่างเนี้ย มันกลับมาแก้แค้นแล้วคืนทุกทีเราตีมันชนะนะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาไปเลย นี่เด็เอาไป เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ยครับ โอ้โห ใช้ได้แม่นมากเลยฮะ ไปหน้าหลัก ไปหน้าหลัก ไปหน้าหลักเดี๋ยวนะฮะ ให้ผมไปหน้าหลักแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว โอ้ย เมื่อเช้ายังตีชนะอยู่เลยนะฮะ ทำไมตอนนี้มันถึงแพ้ได้เนี่ย บังเอิญชนะหรือเปล่าเนี่ย เป็นคนไทยด้วยเจ็บใจมากเลยเนี่ย โอ้ย เมื่อเช้ายังชนะอยู่เลยนะฮะ โอ้ ไม่รอดนะฮะ แป๊บหนึ่งฮะ ขอโทษนะฮะ มันหลุด เฮ้ย มาขอโทษฮะ มันหลุดฮะ มันหลุด ชิบะ หลุดฮะ โทษทีฮะ มันหลุด มันหลุดนะฮะ เข้าหน้าหลักแล้วยังไงฮะ เพื่อน อ๋อ
ไปปีใหม่กันได้ของเรา
ของนายแล้วอ่ะ
ลืมเลยนี่
ลืม ไม่รอดเลยนะฮะ โอ้ คลิป มันเป็นอะไรของมันเนี่ย หยุดเลยแล้วกันนะฮะ